สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีทุกท่านในเช้าวันศุกร์นะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เป็นไงคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำวิจัยในระดับปริญญาโทนะคะ หลายท่านก็ได้เคล็ดลับวิธีการนะคะ ในการไปเขียนงานวิจัยของตัวเองนะคะ ให้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ถูกหลักวิชาการมากขึ้นนะคะ รวมถึงถูกจริยธรรมด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราเขียนงานวิจัยอะค่ะนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องนำข้อมูลที่ใช้ในการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยค่ะ มาตรวจสอบนะ แล้วก็เรียนรู้รวมถึงเรียนรู้หลักในการเขียน เมื่อวานเนี่ยเราได้
ไปเขียนงานวิจัยของตัวเอง
เขียน เขียนงานวิจัยนะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะ ในระดับปริญญาโทเนี่ยเราเริ่มต้นนะคะจากการเขียนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ในระดับปริญญาโทนะคะ แล้วก็ทำตารางเมทริกซ์นะคะ วิเคราะห์งานวิจัย ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ เข้ามาเรียนย้อนหลังได้เนาะ สมัครเข้ามาเรียนย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็บอกว่าขอราคาโปรนิดนึงนะคะ คือจะปรับราคาขึ้นแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังเป็นราคาโปรเดือน 8 อยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็แจ้งกลับเข้ามาได้ว่าขอเรียนนะคะ วิธีการเขียนงานวิจัยในระดับปริญญาโทนะคะ ส่วนปริญญาเอกนะคะ ปริญญาเอกเนี่ยเราจะเรียนกันผ่านซูมพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนยังไงนะ แตกต่างจากป.โทไหม แตกต่างแน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าเราเรียนป.โทอะ เราไม่ใช่เรียนเอกอะ แค่ชื่อมันก็ต่างกันแล้วถูกไหมนะ อันนี้ล้อเล่นนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อวานเนี่ย ถ้าใครหลายคนเข้ามาเรียนนะ โอ้ บางคนบอกว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ง่ายขึ้นเยอะจริงๆค่ะ เพราะเมื่อวานเนี่ยเราเรียนทีละสเต็ปเนาะ เราเรียนจากการค้นหางานวิจัย ค้นหางานวิจัยเสร็จเราสังเคราะห์งานวิจัย พอเราสังเคราะห์งานวิจัยเสร็จนะ โดยสร้างเป็นตารางเมทริกซ์เสร็จนะ เราก็สร้าง conceptual framework แล้วก็เราก็เพิ่มเติมแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเข้าไป แล้วก็สรุปเป็นชื่อเรื่องงานวิจัยนะ หลังจากนั้นเราก็ trace back นะคะ ไปเขียนนะคะ ในแต่ละส่วนของงานวิจัยนะคะ ทำให้หลายคนโอ้ดีต่อใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำทีละสเต็ปสเต็ปเนิบๆเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะเรียนอะไรล่ะคะ ป.เอกนะคะ เราจะเรียนป.เอกนะคะ 11 ข้อด้วยกันนะคะ 11 ข้อคือ 1 พื้นฐานการทำวิจัยในระดับปริญญาเอกนะคะว่าแตกต่างจากปริญญาโทยังไงนะคะแน่นอนนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านก็คือว่าป.เอกเนี่ยเหมือนกับการเทียบเท่ากับการทำวิจัยป.โท 3 เล่มขึ้นไปรวมกัน <laughs> สมมติเราทำวิจัยป.โทใช่ไหมป.โทก็ประมาณสัก 3 เล่มขึ้นไปเนี่ยมารวมเป็นงานวิจัยป.เอกค่ะนะคะ แล้วก็เราจะใช้วิธีการ literature review แล้วก็ค้นหา research gap นะคะเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ค้นหา research gap นะเพราะว่างานวิจัยป.โทเนี่ยเป็นการเรียนรู้นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อศึกษาบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเพื่อดูความสัมพันธ์นะคะศึกษาปัจจัยนะคะศึกษาสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นงานวิจัยในระดับป.โท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นป.เอกเนี่ยเราต้องสร้างสิ่งใหม่ และที่สำคัญก็คือเราต้องค้นหา research gap นะคะหลังจากนั้นเราก็เป็นการสร้าง theoretical framework ก่อน เราต้องเข้าใจกับ theoretical framework ก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาสร้างเป็น conceptual framework ได้ จะเห็นว่าป.โทเนี่ยเราก็สร้าง conceptual framework อย่างเดียวนะ แต่ป.เอกไม่ใช่ค่ะ มันต้องเริ่มมาต้นมาจาก theoretical framework ก่อนนะ แล้ว theoretical framework เนี่ยคืออะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็เขียน research proposal นะเมื่อวานนะบางท่านก็เขียน research proposal นะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อสอบโครงร่างงานวิจัยนะคะเราก็มาใช้เครื่องมือนะคะแล้วก็เขียนวิทยานิพนธ์ตีพิมพ์ เลือกวารสารแล้วก็เตรียมบทความเพื่อตีพิมพ์ลงวารสารนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัวสอบโครงร่างงานวิจัยอะค่ะ อันนี้คือเป็นงานวิจัยในระดับป.เอกนะซึ่งบอกเลยนะคะก็เหลือไม่กี่ที่แล้วนะเพราะว่า Zoom เนี่ยมันรับได้แค่100ที่เท่านั้นเองค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ท่านใดนะที่ยังลังเลสงสัยนะคะขอบอกเลยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยการเรียนผ่าน Zoom เนี่ยมันทำให้เราโต้ตอบกันได้อะโต้ตอบกันได้ถามกันได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนย้อนหลังเนี่ยก็เรียนได้นะเราก็สามารถที่จะทำความเข้าใจทีละ step step นะคะแต่ถ้าได้มีโอกาสเรียนผ่าน Zoom แล้วก็เรียนย้อนหลังได้เนี่ยโอ้โฮมันดีมากแล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆอีกเช่นกันนะคะที่เราเนี่ยได้มาเจอกันเพราะว่าคุณหญิงถือว่าใครที่มาเจอกันเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความสำเร็จไปแล้วนึกออกไหมคะมีความสำเร็จไปแล้วในการเรียนรู้การใช้เครื่องมือ AI นะคะครูหญิงเนี่ยสอนงานวิจัยตั้งแต่ก่อนมี AI อีกนะคะแล้วก็พอมี AI เนี่ยก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะไฮไลต์หัวข้อที่สำคัญนะที่นักศึกษาป.เอกต้องเข้าใจนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเข้ามาเรียนนะคะก็ ต้องเข้าใจเบื้องต้นค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับ theoretical framework ก่อนนะคะว่า theoretical framework เนี่ยคืออะไร แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาตอนเช้านะ ท่านใดที่เข้ามาตอนเช้านะคะ เข้า Zoom เนี่ยก็เขียนชื่องานวิจัยของตัวเองไว้เลยนะคะในโพสต์นะคะในโพสต์เพราะว่าครูหนิงเนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะทยอยยกตัวอย่างแต่ละงานวิจัยที่เขียนเข้ามาก็คือยกตัวอย่างจากท่านแรกที่เขียนเข้ามานะคะเพื่อจะอธิบายแต่ละท่านนะจะได้เห็นงานวิจัยที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาก็ใส่เข้ามาได้เลยนะคะในส่วนของงานวิจัยของตัวเองแล้วเราจะมาเริ่มต้นการเขียน theoretical framework กันค่ะ theoretical framework เราต้องนำทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งเข้ามาเป็นหลักนะเหมือนกับเสาบ้านนะคะเสาบ้านนี่ต้องมีหลักอะค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำการ literature นะ literature review แล้วก็ conceptual framework แล้วก็สามารถที่จะเขียนพิสูจน์แนวคิดทฤษฎีนะหรือว่าสมมติฐานที่เกี่ยวข้องได้จะเห็นว่ามันมีความโยงใยเหมือนใยแมงมุมอะค่ะมันยุ่งยากวุ่นวายมากเลยเนาะมันยุ่งยากวุ่นวายมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราต้องใส่ตัวแปรเข้าไปอะค่ะใส่ตัวแปรเขาเรียกตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรแฝงเข้าไปนะคะแล้วก็แสดงเส้นของความสัมพันธ์ให้ได้นะก่อนที่แสดงเส้นของความสัมพันธ์ของ theoretical framework ให้ได้ก่อนที่เราจะไป conceptual framework นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะใครที่เรียนป.เอกเนี่ยให้คิดแล้วคิดอีกแต่ถ้าเกิดว่าใช้ AI เป็นคิดถูกแล้วค่ะ <laughs> นึกออกไหมถ้าใช้ AI เป็นคิดถูกแล้วค่ะเพราะว่ามันช่วยชีวิตได้เยอะเนาะเรามาทักทายกันหน่อยนะในยามเช้าวันนี้นะพรุ่งนี้เนี่ยเริ่ม9โมงเช้านะใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็โพสต์โพสต์นะคุณหญิงอาจจะเปิดซูมให้ก่อนนะพวกเราก็โพสต์หัวข้องานวิจัยของพวกเราคุณหญิงก็จะทยอยทยอยทยอยนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทาง TikTok นะคะนะทาง TikTok แล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะคะมีคำถามเข้ามาไหมคะนะคะมีถามเข้ามาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้เรียนนะคะเข้าไปเรียนในเรียนรู้พื้นฐานการทำวิจัยป.โทนี่สามารถเรียนย้อนหลังได้ไหมเรียนย้อนหลังได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำตามทีละ step นะน้องนะนะทำตามทีละ step step นะคะเราจะเข้าใจมากขึ้นอะแล้วภาษาที่ใช้อะเราไม่ได้แบบภาษาเวอร์วังอลังการนะไปใช้ภาษาไทยเนี่ยค่ะใช้ภาษาไทยแล้วก็เราจะค้นหาภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราใช้ prompt ภาษาไทยเพราะว่ามันดีต่อใจแล้วก็ทำให้การเรียนรู้พื้นฐานในการทำวิจัยเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดงานวิจัยอื่นๆได้อีกเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเฮ้ยคนที่ทำผลงานเชี่ยวชาญเนาะคนที่ทำผลงานเชี่ยวชาญคศ3คศ4นะคะทำผลงานสายสุขภาพคุณหมอคุณเภสัชคุณพยาบาลคุณทันตะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเข้าใจอะนะคะ อะไรมันก็เป็นเรื่องง่ายอะ แต่ที่มันยากเพราะเราไม่เข้าใจตัวพื้นฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เรียนรู้พื้นฐานให้แม่นก่อนนะคะ เรียนรู้พื้นฐานให้แม่นก่อน เรียนรู้การใช้ Prompt ไม่มี Prompt สำเร็จรูปนะคะ มีแต่ Prompt ที่ทำให้มัน ที่เราสร้างความเข้าใจอะ ที่สร้างความเข้าใจให้กับเรา แล้วก็ AI ก็เข้าใจนะ มีหลักอยู่ว่า ถ้าเกิดคุณเขียน Prompt แล้ว AI ไม่เข้าใจอะ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณหญิงเนี่ยสอนนักศึกษาป.เอกนะคะ เขาก็เขียนงานมา คุณหญิงก็ถามกลับไปคำหนึ่งเนาะ "เฮ้ย รู้เรื่องหรือเปล่าที่เขียนเนี่ย?" "เออ หนูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ AI เขียน" เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ ถ้า AI เขียนแล้วเราเข้าใจแสดงว่าผ่าน แต่ถ้า AI เขียนแล้วเราไม่เข้าใจแสดงว่าไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นต้องให้มันเขียน rewrite ใหม่ จนกว่าเราจะเข้าใจ step เนาะ บางคนเนี่ย โอ้โฮ นะคะ อาการหนัก อาการหนักคืออะไรคะ พอได้อาวุธที่คมนะ แล้วก็ โอ้โฮ เขียนแล้วส่งเลย อย่างเงี้ย ไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องอ่านทุกบรรทัดก่อนส่งปรับ และที่สำคัญก็คืออ่านทุกบรรทัดไม่พอ ต้องทำความเข้าใจทุกบรรทัดก่อนส่งด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ คือหลายท่านก็เคยเรียนไปแล้วแหละนะคะ ในคอร์สงานวิจัยบทที่ 1-5 แต่ป.เอกต่างจากป.โท ต่างจาก 1-5 ต่างจากคอร์สบริหารของคุณครู ต่างจากคอร์สสายสุขภาพ เพราะว่าวันเสาร์นี้ค่ะ เราเจาะจงเฉพาะป.เอกค่ะ เราคงไม่สอนน่ะค่ะว่าการสร้าง theo เอ๊ย การ สร้าง theoretical framework เนี่ย เราจะทำยังไงนะในคอร์สอื่นนะ เพราะว่า โอ๊ย มันเหนื่อย มันเมื่อยล้าค่ะ นะคะ ทำไมต้องทำอะไรที่มันยาก ๆ อย่างงี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่ยาก ๆ ค่ะ มา ป.โท ค่ะ หลายคนเนี่ยเรียน ป.โท ไม่จบนะคะ แต่จบที่ครูหลิน เพราะว่าเข้าใจ เข้าใจพื้นฐานการเรียน ป.เอกมากยิ่งขึ้น เข้าใจว่าเราจะต้องเริ่มต้นทำยังไงทีละ step step ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องก่อนเหมือนการเขียนงานวิจัยที่สอนมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะ ที่เราสอนเขียนวิจัย 1-5 เนี่ย เราเริ่มจากการตั้งชื่อเรื่องใช่ไหมคะ แต่ป.เอกกับป.โท เนี่ย อย่าตั้งชื่อเรื่องก่อนจนกว่าคุณจะไม่ได้ทำการทบทวนวรรณกรรม หรือว่า literature review นะคะ คุณจะตั้งชื่อเรื่องได้ต่อเมื่อคุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย เพื่อนเขาทำอะไรกัน มันมีทฤษฎีรองรับอะไรกัน แล้วคุณสกัดตัวแปรมาได้มากน้อยแค่ไหน เราถึงจะมาตั้งชื่องานวิจัย เห็นไหม แค่ตั้งชื่องานวิจัยนั้นมันก็ยากแล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยาก อะไรนะ แบบ เออ ฉันจะทำวิจัยเรื่องนั้นดีนะ เดี๋ยวไปถามอาจารย์นะ อาจารย์ก็ตอบกลับมาว่า เฮ้ย แล้วเธอไปทบทวนวรรณกรรมมาได้ยังไงรึ เออ นะคะ อาจารย์เขาก็อาจจะถามมาอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น พวกเราตัดสินใจอะค่ะนะคะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตค่ะนะคะชีวิตเปลี่ยนเพราะได้เรียนเท่านั้นเองเนาะบางคนโอ๊ยตายแล้วครูหลินขานะคะเออเนี่ยหนูน่าจะเจออาจารย์ตั้งนานแล้วเนาะใช่ไหมคุณศรีสวัสดีค่ะคุณศิริลักษณ์นะคุณนฤมลนะคะเราเจอกันตั้งนานนะชีวิตดีขึ้นไหมคะ <laughs> นะคือแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยน่าจะเจอกันตั้งนานแล้วนะเพราะว่าอะไรคะตอนทำ C8 C9 นะตอนทำว2คศ3คศ4เนี่ยมันลำบากยากเย็นนะพอมาเห็นครูหลินสอนนะโอ้โฮชีวิตมันอร่อยเหาะเลยเพราะฉะนั้นค่ะนะคะพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็ใครเข้ามาก่อนเนี่ยให้โพสต์ชื่องานวิจัยของตัวเองในอะไรคะในแชตก่อนเลยนะคะครูหลินอาจจะเปิดก่อนเปิดหลังนะคะก็คือส่วนใหญ่เปิดก่อนน่ะค่ะไม่เปิดก่อนก็เปิดตรงเวลาเนาะ <laughs> นะคะแล้วก็จะเอางานวิจัยตัวเป็นๆของแต่ละคนเนี่ยมาอะไรคะมาเป็นตัวอย่างในการสอนนะคะทำไมคุณถึงไม่เตรียมมาก่อนน่ะคือการเตรียมมาก่อนเนี่ยหมายความว่าคนสอนเนี่ยยังไม่เข้าใจ <laughs> ยังไม่เข้าใจนะคะแต่ถ้าเกิดมาสอนสดแล้วสามารถที่จะยกตัวอย่างได้เลยฉับพลันประยุกต์ใช้ AI ได้เลยฉับพลัน นั่นก็หมายความว่าคงโชกโชนน่ะค่ะถ้าเกิดว่านึกถึงนะก็คือมีดปักหลังมาเยอะแล้วอะค่ะนะคะกว่าจะมาสอนงานวิจัยพวกเราได้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยกว่าจะมาสอนงานวิจัยพวกเราได้เนี่ยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ากว่าจะเรียนรู้ความเข้าใจนะคะก่อนมี AI เนี่ยก่อนมี AI เนี่ยสอนงานวิจัยนะคะสอนงานวิจัยแล้วเรา coaching เป็นปีไงพวกเรา ตอนนั้นน่ะถ้าใครมาเรียนรุ่นแรกๆเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าคิด private coaching 1 ปีนะ 1 ปี 1 ปี 7,900 บาทก่อนมี AI นะคะโอ้โฮ coaching กันปีเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะงานนะแต่ละ step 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 เพื่อสอนเขาได้อะนะพอ AI เข้ามาชีวิตมันลื่นปื๊ดเลยอะพรุ่งนี้พวกเราอยากใช้ชีวิตลื่นปื๊ดไหมคะ <laughs> อยากใช้ชีวิตลื่นปื๊ดก็มาเจอกันเนาะมีคำถามเข้ามาไหมคะนะคะคุณนฤมลบอกว่าน่าจะเจอกันตั้งนานแล้วใช่ค่ะน่าจะเจอกันตั้งนานแล้วเนาะเออแต่ก็ยังไม่สายที่เราเจอกันเนาะนะคะอาจารย์สมศิรินะคะสวัสดีค่ะนะคะอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ <laughs> เนาะก็ยังเป็นจริงๆอยากจะปรับขึ้นตั้งนานแล้วนะคะแต่ยังเป็นโปรเดือน8อยู่เพราะว่าครูหลินน่ะไม่มีเวลาที่จะปรับนะคะจากเลข8เป็นเลข9เท่านั้นเอง <laughs> เนาะก็ยังไงเนี่ยวันนี้ก็มาให้พวกเรา888แล้วกันนะเลขสวยเนาะ888นะทักกันมาได้ทาง inbox ทาง Facebook นะคะคุณราตรีถามว่า อาจารย์หลินคะ ไม่ทราบว่าจะมีสอนวิจัยพื้นฐานอีกตอนไหนคะ สนใจค่ะ คือตอนนี้เนี่ย เราเพจครูหลินเนี่ยเปิดสอนเฉพาะปริญญาโทกับปริญญาเอกนะคะ แล้วก็ผู้ขอผลงานวิชาการ แล้วทีเนี้ยมันมีกลุ่มหนึ่ง กลุ่มมัธยม กลุ่มปริญญาตรีนะคะ บอกว่า ครูหลินทำไมไม่สอนพื้นฐานวิจัยในระดับปริญญาตรีหรือในระดับมัธยมบ้าง นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะเปิดสอนนะคะพื้นฐาน เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือ ไม่ค่อยชอบสอนอะ ไม่ค่อยชอบสอนสิ่งง่ายๆอะ <chuckles> ไม่ค่อยชอบสอนแล้วก็เวลานักศึกษาป.ตรีมาเนี่ยจะไม่รับสอนน่ะค่ะ ป.ตรีเนาะ เพราะว่าอยากจะให้เขาเรียนรู้ในหลักวิชากับอาจารย์เขาก่อนน่ะค่ะ ในหลักวิชากับอาจารย์เขาก่อนนะคะ ให้เรียนถูกๆก่อนนะคะ แต่ว่าอะนะคะ ก็หลายคนเรียกร้องมาเดี๋ยวจะเปิดสอนป.ตรีกับมัธยมนะคะ พื้นฐานงานวิจัย เนาะ ก่อนที่จะทำวิจัยป.โทแล้วกันนะคะ อาจารย์สมศรีถามว่าสอนวันไหนคะ พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์นะคะ พรุ่งนี้ใครสนใจนะคะ เรียนรู้พื้นฐานงานวิจัยป.เอกเนี่ยสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะ เรียนย้อนหลังได้นะ คือมันไม่เกี่ยงว่า เอ้ย ฉันไม่มีเวลานะ คืออย่าสร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตตัวเองนะ บางคนนะคะ โอ๊ย สร้างเงื่อนไขให้กับชีวิตตัวเองเยอะมากนะคะ เอาเยอะมากคืออะไรคะ คือ 1 อ๋อ ราคาแค่นี้ไม่เรียนหรอกนะคะ ไม่เรียน ไม่เรียนนะคะ เอากว่าจะเรียนได้ฉันต้องพิสูจน์ก่อนนะ ต้องถามอาจารย์นะ สัก 10 ข้อก่อนนะคะ คือบางที 3 ข้อคุณก็ไม่ตอบแล้วอะค่ะ คุณก็จะบอกว่าถ้าไม่สะดวกเรียนก็มาเรียนฟรีทางหน้าแฟนเพจแล้วกัน เพราะว่ามันเหนื่อยไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะแบบตอบคำถามทีละข้อทีละข้ออะค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองค่ะ สนใจก็เรียนรู้เข้ามาเลยนะ นะ สนใจก็เรียนรู้สมัครเรียนรู้เข้ามาเลยนะคะ ว่า อยากเรียนนะ เพราะว่าราคาเนี้ยมันไม่ได้ง่ายอะค่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะ ที่จะตั้งราคานี้ขึ้นมา แล้วก็ความรู้มโหฬารขนาดนี้อะค่ะ เนาะ คุณราตรีถามว่ากลุ่มสอนอวชอยู่ตรงไหนคะ อาจารย์สนใจค่ะ พอดีทำงานจบสาขาแม่และเด็กใช่ไหม ก็คือเข้าไปเรียนนะคะ มีอยู่ค่ะนะคะ สอนงานวิจัยสายสุขภาพ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องแยกก็ได้นะ สอน คือถ้าคุณหญิงแยกนะ โอ้โห แยกได้บานเบอะเลยค่ะ นะคะ สอนพยาบาล สอนสาธารณสุข สอนอวช สอนระบาด สอนแพทย์ ไม่จำเป็นต้องแยก อวชเนี่ยมาเรียนในสายสุขภาพได้เลยนะ สายสุขภาพ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ คุณสมศิริบอกว่า อาจารย์สอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวสมัครไปค่ะ อันนี้ ล้อกันเล่นนะคะ ก็คืออาจารย์ก็เรียนหลายคอร์สแล้วนะคะ ที่ครูหลินสอนน่ะค่ะ แต่ว่าครูหลินอยากจะบอกว่า ใครที่เรียนป.เอกนะคะ คอร์สนี้อะมันไม่เหมือนคอร์สอื่น มันไม่เหมือนคอร์สอื่น เพราะว่าเราจะสอนป.เอกในคอร์สอื่นน่ะไม่ได้ เขาไม่รู้เรื่อง แล้วเขาจะเครียดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีเด็กมัธยมมาเรียนนะ โอ้โฮ นะคะ คุณแม่ส่งมานะ คุณแม่ส่งมาเรียนนะคะ เด็กบอกว่าไงรู้ไหม เครียดมากเลยค่ะ ไมเกรนขึ้น ไม่รู้เรื่องเลยสักตัว เห็นไหม level มันต่างกัน level มันต่างกันเนาะ แล้วถ้าใครถามเยอะ ๆ นะคะ ครูหลินขออภัยนะ ครูหลินไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะ บอกอันนี้ต่างยังไง คอร์สนี้ต่างจากคอร์สนั้น คอร์สนั้นต่างจากคอร์สนี้ยังไง คือถ้าเกิน 3 คำถามเนี่ย ครูหลินบอกว่ามาเรียนฟรีเถอะนะคะ เรียนฟรีเถอะ ก็คือเรียนที่ครูหลินโพสต์ความรู้ให้ทุกวันนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าถามเยอะเท่ากับเราปิดเงื่อนไขตัวเองเนาะ เออ ปิดเงื่อนไขที่จะให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเนี่ย เราอย่าสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเราเองที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เวลาไปสอนที่มหาลัยไหนนะคะ เวลาไปสอนที่มหาลัยไหนเนี่ย ครูหลินบอกกับทุกคนว่า โชคดีมากเลยนะ ที่ครูหลินกับอาจารย์ปอนมาสอน เพราะว่าเวลาเรามาสอนเนี่ย เราถือว่าคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเป็นความโชคดีสุดๆ เพราะว่าเรียนไปด้วยกัน ทำไปด้วยกัน เวิร์กช็อปไปด้วยกัน และเป็นสิ่งที่ใครก็สอนยาก บอกได้เลย ใครก็สอนให้คุณทำแบบนี้ยาก เพราะว่า 1 ความเข้าใจ ความเข้าใจเนี่ย มันยัง เอาเป็นว่านะคะ ประมาณว่าคนบ้านๆก็เข้าใจคนบ้านๆ คนในเมืองก็เข้าใจคนในเมืองนะคะ ถ้าเอาคนในเมืองมาสอนคนบ้านๆ บางทีไม่รู้เรื่อง บางที PowerPoint ภาษาอังกฤษตึมนะคะ แค่เห็นก็มึนตึ๊บแล้ว ถูกไหม แต่ครูหลินเนี่ยเป็นคนบ้านๆนะคะ ครูหลินจะสอนแบบบ้านๆนะคะ แล้วทำให้คนเมืองก็สามารถที่จะเข้าใจภาษาบ้านๆของครูหลินได้อะค่ะ และอันนี้คือข้อดี แล้วก็มันก็ต่อไปทีละสเต็ป สเต็ป สเต็ปได้นะ โชคดีที่เราเจอกันค่ะ นะคะ มีคำถามเพิ่มมาอีกไหมคะ นะคะ นะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก ป.โทเรียนได้ไหมอะคะ อ๋อ ป.โทถ้าอยากจะทำให้ชีวิตมันว้าวขึ้นก็มาเรียน ชีวิตมันว้าวขึ้นยังไงนะ บางมหาลัยเนี่ย โอ้โฮ นี่อยากจะบอกท่านนะคะ เขาเรียนป.โทเนี่ยไม่ใช่เรียนป.เอกนะ บางมหาลัยนะคะ ทำวิจัยป.โทยังกับเรียนต่อป.เอกอะค่ะ นะ ก็ถ้าหนักขนาดนั้นก็มาเรียนก็ได้นะ <laughs> นะคะ เพราะว่าป.เอกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีไปเรียนป.โทหลายท่าน เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ป.เอกฉันก็ยังงงๆเงงๆอยู่เลย ฉันจบ IS มา thesis ฉันก็ไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จบ IS มาแล้วก็ไม่เคยทำ thesis กลับไปเรียนป.โทก่อนเรียนป.เอกวันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> นะคะ ถ้ามีคนบอกว่าเนี่ยโทจุด ๆ ๆ หรือเปล่าคะ อันนี้ให้คิดเอาเองนะคะ ทำวิจัย ป.โท ยังกับ ป.เอกนะคะ โอ้โฮ จะเครียดกันขนาดไหนนะ คุณสงสารมากเลยอะนะ บางมหาลัยนะคะ โอ้ หนักจริง ๆ นะ หนักจริง ๆ นะ ธรรมดา ประมาณว่าธรรมดาทำไม่เป็นนะ ต้องทำแบบสุดยอด ๆ นะคะ มีไหมคะ มีคำถามเข้ามาอีกไหมคะ คุณฤทัยทิพย์บอกว่า อย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ คมมากเลยค่ะคุณหญิงนะคะ โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยคุณฤทัยทิพย์นะคะ คือคำนี้อะ คำเนี้ย คำนี้เป็นคำที่บอกว่า ชอบสร้างเงื่อนไขอะนะคะ บางทีเนี่ย มันเล็กนิดเดียวอะ มันเล็กนิดเดียวยังไงอะ มันเล็กนิดเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้น ครูหลินเนี่ย วันไหนครูหลินไม่ได้อ่านหนังสือนะ ไม่ได้อ่านหนังสือ คือครูหลินเป็นนักเขียนไง เป็นนักเขียนแล้วก็สอนนักเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนักเขียนแล้วก็สอนนักเขียนอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจิตวิญญาณเราจะชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็บางวันเราไม่ได้อ่านหนังสือ ขอแค่ 5 นาทีอะให้ได้อ่านหนังสืออะ ขอแค่ 5 นาทีให้ได้อ่านหนังสืออะค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วอะ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้อ่านมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวนะคุณหญิงกำลังอ่านอยู่นะ แต่อยากจะโชว์ให้ดูแต่โชว์ตัวปกหนังสือไม่ได้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะ หนังสือเล่มนี้นะคะ คุณหญิงไปสอนที่พยาบาลสี่เหล่าทัพอะค่ะ แล้วก็คุณจะดูว่า เอ๊ะ ทหารเนี่ยเขาสอนกันยังไงนะ เขาก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ไปอ่านมานะคะ นี่ คือแนะนำให้ไปซื้อมาอ่านเลยนะพวกเราแนะนำเลย หนังสือเล่มนี้อะค่ะ เอาเฉพาะหนังสือนะ คุณหญิงไปซื้อที่ B2S นะคะ แต่ว่าอาจจะมีที่อื่นนะ นะคะ เนี่ยหนังสือเล่มเนี้ย ใครที่อยากมีไฟในชีวิตนะคะ Make your bed เนาะ ขาย คือดีมาก คือดีมาก ดีมากๆนะคะ อ่านแล้ววางไม่ลงอะนะคะ ของพลเรือเอกวิลเลียม เฮช แม็กเรเวนนะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะคะว่าเนี่ยเก็บที่นอนก่อนที่จะไปเปลี่ยนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ 5 นาทีให้คุ้มค่าก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะ อันเนี้ยนะ อันนี้แบบว่าอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหญิงก็ยังมีจิตวิญญาณของนักเขียนนะคะ แล้วก็สอนนักเขียนก็เยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมาไลฟ์สด มาไลฟ์สดตอน 6:30 ใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้นักเขียนก็เรียนกับครูหลินอะ ครูหลินสอนตั้งแต่ตีห้าค่ะ นะ บางคนเนี่ยโอ้ยสะลึมสะลือนะ มาเรียนกับครูหลินนะคะ สอนนักเขียนตีห้าค่ะ ทุกวันค่ะ นะคะเนี่ย โอ้โห วิจัยนี่ยังโชคดีเนาะ เนาะ โอเค ก็ไป ซื้อนะพวกเราไม่กี่บาท ไม่กี่บาท แต่ชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยน 225 บาทนะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้จบ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่า โอ้ ฉันทำอะไรอยู่นี่นะคะ ฉันทำอะไรอยู่นี่ ชีวิตฉันทำไมไร้ซึ่งวินัยขนาดนี้นะ อ่ะ เราไปดูกันนะคะ ไปดูไปหาซื้อกันนะคะ มีคำถามเข้ามาว่าเมื่อกี้นะคะ ถามเข้ามาว่า ไปนำเสนอ CQI คณะกรรมการให้ทำวิจัยต่อเริ่มต้นจากอะไรดีคะ ก็เริ่มต้นจาก ดูว่าเราจะต้องแก้อะไร คืออย่างนี้ค่ะ ชีวิตเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องแก้ยังไง นึกออกไหม ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องแก้อะไรนะ บางคนเป็นไงคะ โอ้โฮ แบบประมาณว่ากรรมการให้แก้ประมาณสัก 20-30 ข้อได้ขอผลงานนะ วันนี้คุณก็มีนัด coaching ด้วยนะคะ นัด coaching กับเนี่ยค่ะ เขาให้แก้มาค่ะครูหลินนะคะ คือทำผลงานนะไม่ใช่ปอเอกนะ ทำผลงานเขาให้แก้มาค่ะครูหลินประมาณสัก 30 ข้อได้ ครูหลินบอกว่า เออ แล้วไง อย่าได้หวั่นไหวนะคะ อย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งที่ให้แก้ เพราะว่ามันเด็กๆ เด๊ะๆ คืออะไรคะ เพราะมี AI ไง นะ เราสามารถจะถาม AI ได้ว่าตรงนี้มันแก้ยังไง ตรงนั้นมันแก้ยังไง แก้ยังไง แต่มันก็มีเทคนิคนะ ไม่ใช่อยู่ๆ ทำให้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องเข้าใจ AI ด้วยว่าเราจะใช้ภาษากับ AI ยังไงนะคะ แล้วก็จะให้มันช่วยแก้ยังไงเนี่ย ตรงนี้โชคดีมากที่รู้ว่าต้องแก้อะไรนะ แต่แย่มากก็คือไม่รู้ว่าจะแก้อะไร สิ่งที่แย่คืออะไรคะ ไปส่งงานอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่อ่านเลย หนูไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไง อันนี้แย่มากนะคะ แต่ถ้าให้ดีก็คือว่าอาจารย์บอกให้แก้เยอะแยะ อันนี้คือโชคดีมากนะคะ โชคดีมาก เพราะว่าเราจะใช้ AI ช่วยในการทำความเข้าใจแล้วก็แก้ค่ะ ดีไหม ดีนะคะ นะ สิ่งที่ไม่ดีก็คือไม่รู้แก้อะไร ไม่รู้จะทำแล้วถูกหรือผิด อันนี้แย่เนาะ อย่าได้กลัวค่ะ ใช้ AI ไปเลยเนาะ ใช้ AI ไปเลย ใช้ AI ทำความเข้าใจแล้วก็แก้ให้เราก็เข้าใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ AI แล้วปุ๊บแก้ส่งอาจารย์ทันที อันนี้เขาเรียกว่าไม่มีกึ๋นนะคะ เราต้องทำความเข้าใจด้วยเนาะ มีคำถามเข้ามาอีกไหมคะ อืม นะคะ โอเคนะคะ ยังไงถ้าไม่มีคำถามพรุ่งนี้เจอกัน 9 โมงเช้าถึงเที่ยง 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากอ่านก็ไปหาซื้อเอานะ หนังสือเล่มนี้นะ สุดยอดชีวิตเปลี่ยนนะ จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็จากการมาเรียนกับครูหลิน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ